สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนพี่น้องท่าน ขอเข้าสู่แผนการอ่านพระคัมภีร์แผนการอ่านที่สองนะครับ ภาคพันสัญญาเดิม ปฐมกาล บทที่ ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด นะครับ ตามแผนการอ่าน บทที่ ยี่สิบเจ็ด นี่จะมีอยู่ สี่สิบหก ข้อนะครับพี่น้อง แล้วก็บทที่ ยี่สิบแปด มี ยี่สิบสอง ข้อนะครับ ก็ขอเริ่มอ่านที่บท ยี่สิบเจ็ด นะครับ ปฐมกาลนะครับพี่น้อง เริ่มเลยนะครับ หัวข้อ ยาโคบได้พรจากอิสอัคนะครับ เมื่ออิสอัคชราชราแล้ว ดวงตาเขาเสื่อมลงจนมองไม่เห็น เขาเรียกหาเอซาว บุตรชายคนโตว่า ลูกเอ๋ย เอซาวตอบว่า ลูกอยู่ที่นี่ อิสอัคกล่าวว่า ตอนนี้พ่อก็แก่แล้ว จะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้ บัดนี้เจ้าจงเอาอาวุธของเจ้าคือกระบองใส่ลูกธนู และคันธนู ออกไปยังทุ่งกว้าง ล่าสัตว์ป่ามาให้พ่อ แล้วทำอาหารรสดีแบบที่พ่อโปรดปราน และนำมาให้พ่อกิน พ่อจะได้ให้พรของพ่อแก่เจ้าก่อนพ่อตาย ขณะที่อิสอัคพูดกับเอซาวบุตรชายของเขาอยู่นั้น นางเรเบคาก็ได้ยิน เมื่อเอซาวออกไปยังทุ่งกว้างเพื่อล่าสัตว์และนำกลับมา เรเบคาก็ถือ ก็พูดกับยาโคบบุตรชายของนางว่า ดูเถิด แม่ได้ยินพ่อของเจ้าพูดกับเอซาว พี่ชายของเจ้าว่า จงเอาเนื้อที่ล่ามาทำอาหารรสดีให้กิน พ่อจะได้ให้พรของพ่อแก่เจ้า ต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้า ก่อนพ่อตาย ลูกเอ๋ยฟังให้ดี และจงทำตามที่แม่สั่ง ไปที่ฝูงสัตว์ คัดลูกแพะ อย่างดีสองตัวมาให้แม่ แม่จะได้ทำอาหารรสดีให้พ่อของเจ้า อย่างที่พ่อเจ้าโปรดปราน แล้วเจ้าจงนำไปให้พ่อของเจ้ากิน เพื่อเขาจะได้ให้พรของเขาแก่เจ้าก่อนที่เขาจะตาย ยาโคบพูดกับนางเรเบคามารดาของเขาว่า แต่เอซาวพี่ชายของลูกนั้นขนดก ส่วนลูกเป็นคนผิวเกลี้ยง ถ้าเกิดพ่อจับต้องตัวลูกเล่า พ่อก็จะรู้ว่าลูกหลอกลวงท่าน และลูกจะถูกสาปแช่งแทนที่จะได้รับพร มารดาของเขากล่าวว่า ลูกเอ๋ย ขอให้คำสาปแช่งนั้นตกอยู่กับแม่เถิด จงทำตามที่แม่บอก ไปเอาลูกแพะมาให้แม่ ยาโคบจึงออกไปนำลูกแพะมาให้มารดาของเขา และนางก็ทำอาหารรสดีอย่างที่บิดาของเขาโปรดปราน และเรเบคาหยิบเสื้อผ้าที่ดีที่สุดของเอซาว บุตรชายคนโตของนาง ซึ่งมีอยู่ในบ้าน มาสวมให้ยาโคบบุตรคนเล็กของนาง จากนั้นนางยังได้เอาหนังแพะหุ้มแขนและคอที่เกลี้ยงเกลาของเขา แล้วนางก็ยื่นอาหารรสดีนั้น และขนมปังที่นางทำให้ยาโคบบุตรของนาง เขาเข้าไปหาบิดาของเขาและพูดว่า พ่อขอรับ อิสอัคพูดว่ามีอะไรหรือลูก เจ้าคือใคร ยาโคบกรอบกล่าวกับบิดาว่า ลูกคือเอซาว ลูกหัวปีของพ่อ ลูกได้ทำตามที่พ่อสั่งแล้ว โปรดลุกขึ้นมารับประทานเนื้อที่ลูกหามา เพื่อพ่อจะได้ให้พรของพ่อแก่ลูก อิสอัคถามบุตรชายของเขาว่า ทำไมหาได้เร็วนักล่ะลูก ยาโคบตอบว่า ก็เพราะพระยาเวห์พระเจ้าของพ่อประทานความสำเร็จแก่ลูก แล้วอิสอัคจึงพูดกับยาโคบว่า ลูกเอ๋ย เข้ามาใกล้ๆ ให้พ่อคลำตัวลูกดู จะได้รู้ว่าเจ้าเป็นเอซาวของลูกของพ่อจริงหรือไม่ ยาโคบเข้าไปใกล้อิสอัคบิดาของเขา อิสอัคจับตัวเขาแล้วคิดว่าเสียงเป็นเสียงของยาโคบ แต่มือเป็นมือของเอซาว อิสอัคก็จำเขาไม่ได้ เพราะมือเขามีขนดกเหมือนมือของเอซาวพี่ชายของเขา ดังนั้นอิสอัคจึงเตรียมอวยพรเขา อิสอัคถามว่าเจ้าคือเอซาวลูกชายของพ่อจริงๆหรือ ยาโคบตอบว่าใช่ขอรับ แล้วอิสอัคกล่าวว่าลูกเอ๋ย เอาเนื้อมาให้พ่อกิน เพื่อพ่อจะได้ให้พรของพ่อแก่เจ้า ยาโคบยกอาหารมาให้ อิสอัคก็รับประทาน ยาโคบนำเหล้าองุ่นมาให้ และอิสอัคก็ดื่ม จากนั้นอิสอัคบิดาของเขาก็พูดกับเขาว่า ลูกเอ๋ย มานี่สิ มาจูบคำนับพ่อ ดังนั้นยาโคบจึงเข้าไปจูบบิดา เมื่ออิสอัคได้กลิ่นเสื้อผ้าที่เขาใส่อยู่ ก็อวยพรเขา และกล่าวว่า ใช่แล้ว กลิ่นลูกชายของเราเหมือนกลิ่นท้องทุ่ง ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอวยพร ขอพระเจ้าประทานน้ำค้างจากฟ้าสวรรค์ และประทานฝนบนแผ่นดินแก่เจ้า คือให้อุดมด้วยข้าวและเหล้าองุ่นใหม่ ขอให้ชาติทั้งหลายรับใช้เจ้า และชนชาติต่างๆน้อมคำนับเจ้า จงเป็นนายเหนือพี่น้องของเจ้า ขอให้บิดา ขอให้บรรดาบุตรชายของมารดาเจ้าน้อมคำนับเจ้า ขอให้ทุกคนที่แช่งเจ้าถูกสาปแช่ง และให้ทุกคนที่ให้พรเจ้าได้รับพร หลังจากที่อิสอัคอวยพรยาโคบจบแล้ว และยาโคบเพิ่งจะลาบิดาของเขาออกไป เอสาวพี่ชายของเขาก็กลับมาจากการล่าสัตว์ เขาก็ทำอาหารรสดีและนำมาให้บิดาของเขาด้วย และเอสาวกล่าวกับบิดาว่า เชิญพ่อลุกขึ้นนั่งรับประทานเนื้อที่ลูกล่ามา เพื่อพ่อจะได้ให้พรของพ่อแก่ลูก อิสอัคบิดาของเขาถามว่าเจ้าเป็นใคร เขาตอบว่าลูกชายของพ่อเอสาวลูกหัวปีของพ่อ อิสอัคก็โกรธจนตัวสั่นและกล่าวว่าแล้วใครกันเล่าที่ได้ล่าเนื้อและนำมาให้พ่อ พ่อเพิ่งกินไปก่อนที่เจ้าจะมา และพ่อได้อวยพรเขาและเขาก็ได้รับพรแน่ เมื่อเอสาวได้ยินบิดาพูดเช่นนั้น ก็ร้องไห้เสียงดังด้วยความขมขื่นและพูดกับบิดาว่าอวยพรลูกอวยพรลูกด้วยเถิดพ่อ แต่อิสอัคกล่าวว่าน้องชายของเจ้ามาหลอกเอาพรของเจ้าไปแล้ว เอสาวพูดว่าที่เขามีชื่อว่ายาโคบก็ถูกแล้วไม่ใช่หรือ เขาได้หลอกลูกมาสองครั้งแล้ว เขาได้เอาสิทธิบุตรหัวปีของลูกไป และคราวนี้ยังได้เอาพรของลูกไปอีก แล้วเขาถามว่าพ่อมีไม่มีพรเหลือให้ลูกบ้างเลยหรือ อิสอัคตอบเอสาวว่าพ่อได้ตั้งให้เขาเป็นนายเหนือเจ้า และให้ญาติพี่น้องของเขาทั้งปวงทั้งหมดเป็นคนรับใช้เขา พ่อขอให้พระเจ้าค้ำจุนเขาด้วยข้าวและเหล้าองุ่นใหม่ แล้วพ่อจะทำอะไรเพื่อเจ้าได้อีกเล่า ลูกของพ่อเอ๋ย เอซาวกล่าวกับบิดาอีกว่า พ่อมีเพียงพรเดียวเท่านั้นหรือ พ่อของลูก โปรดอวยพรลูกด้วยเถิดพ่อของลูก แล้วเอซาวก็ร้องไห้เสียงดัง อิสอัคบิดาของเขาตอบว่า ที่อาศัยของเจ้าจะห่างไกลจากฝนบนแผ่นดิน จากน้ำค้างแห่งฟ้าสวรรค์เบื้องบน เจ้าจะมีชีวิตอยู่ด้วยดาบ และเจ้าจะรับใช้น้องของเจ้า แต่เมื่อเจ้าทนไม่ได้ เจ้าจะสลัดแอกของเขา พ้นจากคอของเจ้า หัวข้อยาโคบหนีไปหาลาบัน เอซาวเก็บความแค้นที่มีต่อยาโคบไว้ เพราะพรที่บิดาได้ให้ยาโคบ เขาบอกกับตนเองว่า วันไว้ทุกข์ให้พ่อก็ใกล้เข้ามาแล้ว ตอนนั้นเราจะฆ่ายาโคบน้องชายของเรา เมื่อมีคนมาบอกเรเบคาว่าเอซาวบุตรคนโตของนางพูดว่าอย่างไร นางจึงเรียกยาโคบบุตรชายคนเล็กมา และกล่าวกับเขาว่า เอซาวพี่ชายของเจ้า เขากำลังวางแผนจะฆ่าเจ้า เป็นการล้างแค้น ลูกเอ๋ย บัดนี้จงทำตามที่แม่สั่ง จงรีบหนีไปหาลาบันพี่ชายของแม่ที่เมืองฮาราน ไปพักกับเขาสักระยะหนึ่ง จนกว่าความโกรธเกรี้ยวของพี่เจ้าจะคลายลง เมื่อพี่ชายของเจ้าหายโกรธและลืมสิ่งที่เจ้าทำไว้กับเขา แม่ก็จะส่งคนไปตามลูกกลับมาจากที่นั่น แต่แม่ไม่อยากเสียลูกทั้งสองคนไปในวันเดียว แล้วเรเบคาพูดกับอิสอัคว่า ฉันจะทนอยู่ต่อไปไม่ไหวแล้ว เพราะผู้หญิงชาวฮิตไทเหล่านี้ ถ้ายาโคบหาภรรยาจากหญิงในดินแดนนี้ จากหญิงชาวฮิตไทอย่างนี้ ชีวิตของฉันก็จะไม่มีค่าที่จะอยู่ต่อไป ครับพี่น้องก็จบปฐมกาลบทที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็ขอต่อด้วยปฐมกาลบทที่ ยี่สิบแปด ต่อเลยนะครับ ซึ่งมี ยี่สิบสอง ข้อนะครับพี่น้อง เริ่มเลยนะครับ ปฐมกาลบทที่ ยี่สิบแปด ดังนั้นอิสอัคจึงเรียกยาโคบมาและอวยพรเขาแล้วสั่งว่าอย่าแต่งงานกับหญิงชาวคานาอัน จงรีบไปที่ ปัดดานอารัม ไปยังบ้านของ เบทูเอล ผู้เป็นบิดาของแม่เจ้า แล้วหาภรรยาให้ตัวเจ้าเองจากที่นั่น จากบรรดาลูกสาวของลาบันพี่ชายของแม่เจ้า ขอพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์อวยพรเจ้า และให้เจ้ามีลูกหลานมากมายทวีขึ้น จนเป็นประชาคมของชนชาติทั้งหลาย ขอพระองค์ประทานพรที่ประทานแก่อับราฮัมให้แก่เจ้า และลูกหลานของเจ้า เพื่อเจ้าจะได้กรรมสิทธิ์ในดินแดน ที่บัดนี้เจ้าอาศัยอยู่ อย่างคนต่างด้าว ดินแดนที่พระเจ้าได้ประทานแก่อับราฮัม แล้วอิสอัคก็ส่งยาโคบ ให้ออกเดินทางไป และเขาก็ไปยัง ปัดดาน อารัม ไปหาลาบันบุตรชายของ เบทูเอล ชาว อารัมลาบัน เป็นพี่ชายของเรเบคา ผู้เป็นมารดาของยาโคบและเอซาว ฝ่ายเอซาวผู้รู้ว่าอิสอัคได้อวยพรยาโคบและส่งเขาไปที่ ปัดดานอารัม ให้ไปหาภรรยาจากที่นั่น และเมื่ออวยพร ยาโคบแล้ว ก็ได้สั่งเขาว่าอย่าแต่งงานกับหญิงชาวคานาอัน ทั้งได้ยินว่ายาโคบก็เชื่อฟังพ่อแม่ และออกเดินทางไป ปัดดานอารัม เอซาวก็ตระหนักว่าอิสอัคผู้เป็นบิดาของเขาไม่ชอบหญิงชาวคานาอันมากเพียงใด เอซาวจึงไปหาอิสมาเอล และแต่งงานกับนาง มหาลัตน้องสาวของ เนบาโยตบุตรสาวของอิสมาเอล บุตรชายของ อับราฮัมนอกเหนือจากภรรยาที่มีอยู่แล้ว หัวข้อ ความฝันของยาโคบที่ เบธเอล ยาโคบออกจาก เบเออร์เซบา เดินทางไปยังฮาราน เขาหยุดพักแรมในที่แห่งหนึ่ง เพราะดวงอาทิตย์ลับฟ้าไปแล้ว ยาโคบเอาก้อนหินก้อนหนึ่งจากที่นั่น มาหนุนศีรษะและนอนที่นั่น เขาฝันเห็นบันไดทอดจากโลก ขึ้นไปถึงสวรรค์ และมีเหล่าทูตของพระเจ้ากำลังขึ้นลงบันไดนั้น เหนือบันไดนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงยืนอยู่ และพระองค์ตรัสว่าเราคือพระยาเวห์ พระเจ้าของอับราฮัมและพระเจ้าของอิสอัค บิดาของเจ้า เราจะยกแผ่นดินที่เจ้านอนอยู่นี้ให้กับเจ้า และลูกหลานของเจ้า และลูกหลานของเจ้าจะมากมายเหมือนธุลีดินของโลกนี้ และดินแดนของเจ้า จะขยายออกไปทั่วทุกสารทิศ ชนชาติทั้งมวลทั่วโลกจะได้รับพรผ่านทางเจ้าและวงวานของเจ้า เราอยู่กับเจ้า และจะดูแลปกป้องเจ้า ไม่ว่าเจ้าจะไปที่ไหน และเราจะนำเจ้ากลับมายังดินแดนนี้ เราจะไม่ทิ้งเจ้าจนกว่า เราจะได้ทำทุกสิ่งที่เราได้สัญญาไว้กับเจ้าแล้ว เมื่อยาโคบตื่นขึ้นมา เขาคิดว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ที่นี่อย่างแน่นอน แต่เราไม่รู้เลย เขาก็กลัวและกล่าวว่าที่นี่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นพระนิเวศของพระเจ้า เป็นประตูสวรรค์ เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น ยาโคบเอาหินที่หนุนศีรษะ ตั้งขึ้นเป็นเสาและเทน้ำมันลง บนยอดของหินนั้น เขาจึงเรียกที่นี่ว่า เบธเอล ถึงแม้ว่าเมืองนั้นเคยมีชื่ออยู่แล้วว่าลูส แล้วยาโคบก็ปฏิญาณว่า ถ้าพระเจ้าสถิตกับข้าพระองค์ และดูแลปกป้องข้าพระองค์ ตลอดการเดินทางครั้งนี้ ทั้งอาหาร ทั้งประทานอาหารให้ข้าพระองค์รับประทาน และประทานเสื้อผ้าให้ข้าพระองค์สวมใส่ เมื่อข้าพระองค์จะกลับบ้านบิดาของข้าพระองค์อย่างปลอดภัย แล้วพระยาเวห์จะเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ และ หินที่ข้าพระองค์ตั้งขึ้นเป็นเสานี้ จะเป็นพระนิเวศของพระเจ้า และทุกสิ่งที่พระองค์ประทานแก่ข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะถวายหนึ่งในสิบ แก่พระองค์ ครับพี่น้อง ขอจบปฐมกาลบทที่ ยี่สิบแปด นะครับ สิ้นสุด แล้วก็ ติดตามต่อในแผนการอ่านช่วงต่อไปนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยและกดติดตามนะครับ เพื่อจะได้ทราบแผนการอ่าน ขอพระเจ้าอวยพรครับ เท็ดดี้ ประยุกต์ สร้างสรรค์และ ดี ไอ วาย แบ่งปัน กับการเรียนรู้ ขอบคุณครับที่รับชม